ครับ ช้อนขึ้นมาเช็คสุขภาพแบบละเอียดนะครับ สุ่มช้อนขึ้นมาสักตัว2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นคาราชิ จาก โอกาวะนะครับ ขนาดตอนนี้55เซนติเมตรครับ เป็นคาราชิตาแดงนะครับ เพื่อนๆดูตานะครับแดงทับทิม body ดีมากครับตัวนี้ โหนกหลังสูงมาก เพื่อนๆดูหลังนะครับยกสูงมาก ให้ดู side view นะครับ อลังการครับ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ติดตามผมเนี่ยผมจะเดินทางนะครับดูงานไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วก็ปลาทุกบ่อเนี่ยไม่มีเครื่องตั้งเวลาให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับไม่ได้ใช้คืออยู่ก็กินครับไม่อยู่ก็กินสาหร่าย เราดูตัวนี้ครับ ดู body เขาครับ วันไหนอยู่ก็ได้กินข้าววันไหนไม่อยู่กินสาหร่ายไปนะครับ ข้าวปลาก็ถ้าผมอยู่ก็ให้เช้า เที่ยงเย็นนะครับประมาณ3มื้อนะครับ คือที่นี่เราเลี้ยงปลาคือให้โตตามวัยนะครับ แล้วปลาตัวนี้เนี่ยผมนำเข้ามา โดยผ่านสยาม ปลาคาร์ฟนะครับคุณตุลนะครับที่ราชบุรีตอนที่นำเข้าเนี่ย ปลายังตัวเล็กอยู่เลยนะครับประมาณสัก15เซนได้นะครับปลาโทไซ ตอนนี้55เซนแล้วนะครับ ตอนที่ท่านเจ้าของปลาเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเจ้าของปลาตัวนี้แก ช็อปแล้วก็ฝากเลี้ยงไว้เนี่ยตอนนั้นน่าจะ25เซนติเมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้จะเป็นชุดที่ผมลงคาราชิไว้เมื่อ สัก ปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าปลาตัวนี้ได้รับการ เลี้ยงแบบ กินข้าวแบบเต็มๆทุกมื้อทุกวันเนี่ยผมว่าน่าจะมี เกิน65ขึ้นไปนะครับ คือผมไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่นะครับสัปดาห์หนึ่งอ่ะจะค้างที่ RAYONG ประมาณสัก 2-3 วันนะครับส่วนใหญ่เดินทางบางทีก็ค้างพักที่โรงแรมบ้างหรือเดินทางไปกลับบ้างก็แล้วแต่แต่พอกลับมาถึงดึกดื่นมืดก็ไม่ค่อยได้กินข้าวกันเด็กๆนะครับ ก็ โตตามวัยแล้วก็โตช้ากว่าวัยหน่อยหนึ่งนะครับ แต่เนื่องด้วย body ที่เราเลือกมานะครับโครงสร้างปลาพื้นฐานที่เราเลือกมาเนี่ยถ้าเราได้พ่อและแม่พันธุ์ที่ดีแล้วก็ body ในส่วนของตัวเขาเองดีด้วยนะครับ แล้วก็การเลี้ยงการดูแลนะครับ ปลาตัวนี้ยังไปได้อีกไกลนะครับถ้ามีการเลี้ยงแบบ ให้ข้าวปลาอย่างต่อเนื่อง ตัวนี้ผมว่าณปัจจุบันนี้น่าจะเกิน65ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่55เซนนะครับแต่ก็เป็นการโตที่โตเรื่อยๆโตต่อเนื่องครับโตตามวัย นะครับ ดู side view นะครับ หลังสูงมาก body แข็งแรงครับตัวนี้ไปได้ไกลครับ ดูข้อหางนะครับข้อหางหนามากครับ RAYONG โค้ยครับ ขอบคุณครับ